สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งขับเคลื่อนงานนะครับประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับ ซึ่ง เราก็ได้สนองตอบนโยบายที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทย กรมการพัฒนาชุมชนตลอดจนนโยบายสำคัญที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับได้ วางเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานไว้นะครับในส่วนงานที่สำคัญนะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครได้ร่วมขับเคลื่อน อย่างเช่น โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นงบเงินกู้นะครับ ซึ่ง รัฐบาลก็ให้เงินกู้ผ่านกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ของสกลนครก็มี 1 ตำบลนะครับ ที่ตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร มีทั้งหมด 53 แปลงนะครับ 15 ไร่ 1 แปลงนะครับ 3 ไร่อีก 20 แปลงนะครับ แล้วก็มีแปลง 1 ไร่ 32 แปลงนะครับ ก็มีการ ฝึกอบรมเตรียมความพร้อมคนก็ดีในการที่จะทำให้คนมีความรู้แล้วก็ดำเนินการขุดในส่วนนี้ก็มีการจ้างงานด้วยนะครับ จ้างงานของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็ดีนะครับ บัณฑิตจบใหม่คนตกงานเกษตรกรทั่วไปก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ หรือเรียกง่ายๆว่าโคกหนองนาโมเดล อีกนโยบายหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็ในเรื่องของ การขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในการ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้น้อมนำแนวทางมาดำเนินการขับเคลื่อนภายใต้แผนปฏิบัติการ 90 วัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเราก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2563 64 แล้วก็ 65 นะครับ ซึ่งปี 64 นั้นเราก็สกลนคร นะครับ 240,000 ครัวเรือนเศษของเราก็ มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ อย่างน้อย 10 ชนิด แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันปลูกรวมกลุ่มกันขาย มีศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับครบทุกตำบลโดย รวมแล้วนะครับอยู่ที่ร้อยละ 97 ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น แนวทางหนึ่งนโยบายหนึ่งที่ได้ร่วมกับหน่วยงานหลักๆ ในพื้นที่นะครับ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีหลักคิดว่าครอบครัวคือคลังอาหาร หมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปันนะครับ อีกนโยบายหนึ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นนโยบายส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับก็ เป็นการดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ ตามพระดำรินะครับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานะครับอันนี้โครงการนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมและสวมใส่ผ้าไทย ซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นมติคณะมนตรีนะครับ ให้แต่ละจังหวัดนะครับได้มีการส่งเสริม การใช้ก็ดีการสวมใส่ก็ดีในเรื่องของผ้าไทยนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้ยอดจำหน่ายผ้าไทยหรือสินค้าซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับได้มีการกระเตื้องขึ้นภายใต้วิกฤตของโควิดของเรานะครับในส่วนนี้ของสกลนครของเราก็มียอด จำหน่ายผ้าไทยในปี 64 นะครับในปีงบประมาณ 64 อยู่ 260 กว่าล้านเศษนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงพอสมควรจากยอดรายได้จากการจำหน่ายโอท็อปทั้งหมด 3,900 ล้านนะครับ ก็ถือว่าในส่วนนี้ผ้าก็ถือว่าเป็น ยอดหนึ่งที่เป็นการกระตุ้นให้ยอดจำหน่าย แล้วก็ชาวบ้านมีรายได้เพิ่ม 260 กว่าล้านนะครับ ในส่วนนี้ยังมีผ้าลายขอนะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ใน 260 กว่าล้านอยู่ 6 ล้าน ทำให้ ยอดจำหน่ายผ้าไทยกระเตื้องขึ้นนะครับ ด้วยผ้าลายขอ อีกนโยบายหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นกองทุนดอกเบี้ยต่ำนะครับ เพื่อที่จะให้ คนที่เป็นสมาชิกได้ กู้ยืมไปประกอบอาชีพในการสร้างงานสร้างรายได้แล้วยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของสตรีไปด้วยนะครับ โดยที่เงินตัวนี้ก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับ มีเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนนี้ก็จะมาพัฒนาศักยภาพสตรีนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆ ตลอดจนความถนัดในเรื่องของอาชีพนะครับ ที่คนส่วนใหญ่กู้ไปทำนะครับ ก็จะมีการฝึกอบรมให้มีทักษะอาชีพ เงินตัวนี้ก็เป็นเงินให้เปล่านะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเงินหมุนเวียนนะครับ เงินทุนหมุนเวียนจะเป็นเงินกู้นะครับ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำซึ่งปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ก็คือแสนละ 100 บาทนะครับ ในการ กู้ยืมก็ถือว่าเป็นแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำนะครับ ปัจจุบันนะครับนับปี 2564 ปีงบประมาณนี้นะครับ เรามีสมาชิกประเภทบุคคลนะครับอยู่ที่ร้อยละ 78 นะครับ ซึ่งสมาชิกประเภทองค์กรของเรามีพันกว่าองค์กรเป็นองค์กรสตรีนะครับณเวลานี้นะครับของเรามีสมาชิกอยู่แล้วร้อยละ 90 กว่าแล้วนะครับ ปี 65 เราตั้งเป้าไว้ว่าทุกองค์กรจะต้องเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทองค์กรให้ครบ 100% นะครับ ตั้งแต่ มีกองทุนมาตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2564 ให้กู้ไปทั้งหมด 2,600 กว่าโครงการนะครับ คิดเป็นเงินก็ 300 กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดเงินที่มากพอสมควรที่ไปขับเคลื่อน การสร้างงานสร้างอาชีพ การไปพัฒนาศักยภาพสตรีของจังหวัดสกลนครให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
สรุปผลการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานปี 2564 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร มีเป้าหมายในการจัดเก็บทั้งสิ้น 248,265 ครัวเรือน ตัวชี้วัดที่สำคัญซึ่งไม่ผ่านเกณฑ์ที่ต้องได้รับการแก้ไขได้แก่ ผู้สูงอายุได้รับการดูแลจากครอบครัว ชุมชน ภาครัฐ หรือภาคเอกชน ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 22 คน ผู้พิการได้รับการดูแลจากครอบครัว ชุมชน ภาครัฐ หรือภาคเอกชน ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 2 คน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ได้รับการดูแลจากครอบครัว ชุมชนภาครัฐ หรือภาคเอกชน ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 2 คน รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนไม่ต่ำกว่า 38,000 บาทต่อคนต่อปี ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 430 ครัวเรือน
นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการขับเคลื่อนงานที่เป็นนโยบายที่สำคัญนอกจากงานปกติที่เราขับเคลื่อนกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ทุนชุมชนอะไรต่างๆ ที่พวกเราได้พัฒนานะครับ การ พัฒนาผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรและชุมชนนะครับ เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานก็ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจ เดิมภารกิจต่อเนื่องเป็นภารกิจที่เราขับเคลื่อนอยู่แล้วนะครับ ที่เล่ามา 3-4 เรื่องก็เป็นนโยบายที่สำคัญนะครับ ที่ได้ร่วมกับภาคีทุกภาคส่วนนะครับ ในการขับเคลื่อนงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ